สวัสดีครับ เช้าๆก็ออกมา วันนี้ไม่มีฝน เลยได้มาออกกำลังกาย <laughs> ค่อยชั่วหน่อย วันไหนฝนตกก็มันก็ลำบากอะเนาะ ตกก็ลำบาก แฉะ วันนี้แดด แดดแต่เช้าเลยวันนี้ครับ ไม่รู้บ้านเพื่อนๆเป็นไงมั่ง มันก็ตกๆหยุดๆอย่างถ้าตอนเช้าแดดเนี่ย พอบ่ายมาสงสัยจะมีฝน <laughs> เชียงใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเช้าฝนบ่ายมาก็จะไม่มีฝน อืม ก็จะเปลี่ยนกัน จริงการออกกำลังกายก็มีเลือกให้เลือกหลายรูปแบบเนาะ ทั้งเดินทั้งวิ่ง เดินเร็ววิ่งเร็ววิ่งเหยาะๆ บางทีก็ไปเล่นกีฬาเป็นบางชนิด ให้เหมาะกับสภาพอายุของตัวเอง <laughs> สภาพวัยนะครับ เอ่อ เล่นแบดมินตันพอได้ เล่นเทนนิสก็พอได้อยู่ ก็ตีเบาๆนะครับ อืม จะไปเล่นหักโหมอย่างพวกฟุตบอลหรืออะไรพวกเนี้ย เซปักตะกร้ออย่างเงี้ย อะไรพวกนี้ก็ มันหนักเกินเนาะ แต่ถ้าคนหนุ่มๆก็สบาย ถ้าอายุมากขึ้นก็ให้ เลือกที่มันเหมาะสมกับวัยก็พอดีกับตัวเรา ไม่หักโหมเกิน <laughs> มันจะดีกับสุขภาพนะครับ เราต้องคืนกำไรให้กับชีวิตเรามั่งเนาะ เพราะว่าบางที มัวทำแต่งาน ชีวิตมีแต่ความเร่งรีบ ในการทำงาน ก็หาทางหาช่วงเวลา มาผ่อนคลาย มาให้รางวัลกับชีวิตมั่ง ตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ครับ พอได้อยู่ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วมันก็ไปเดิน ในสวนสาธารณะ <laughs> ไปสูดอากาศบริสุทธิ์จริงๆอากาศตอนเช้าดีดีกว่าตอนเย็นครับ ก็ โอโซนปริมาณโอโซนคงจะเยอะกว่าเพราะเรารู้สึกว่ามันสดชื่นเนาะ สดชื่นตอนเช้าดีจัง ครับก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็จะขึ้นไปอาบน้ำนะครับ กินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน เพื่อนๆก็คงเหมือนกันนะเนาะ มี แต่ละคนก็จะมีภารกิจกัน <laughs> เช้ามานะครับ อ่า บางคนก็ ต้องไปทำงานต้องไปส่งลูกเต้าไปโรงเรียน อะไรหลายอย่าง แต่ละคนมีภารกิจก็ไปปฏิบัติภารกิจกัน เหมือนเดิมนะครับของทุกๆวันนะครับ ครับก็ยังไงก็ เดินทางก็ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ จะรถใช้ถนนเนาะอย่าประมาทนะครับ ก็ทั้งไปและกลับนะครับก็ รักษาสุขภาพนะครับ <laughs> เข้าในที่ชุมชนก็อย่าลืมแมสเนาะแล้วก็แอลกอฮอล์เจลนะครับสเปรย์นะครับ ฉีดพ่นเราต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีเนาะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายรักษาสุขภาพเนอะ